ทำไมอะทำไมต้องว่าเราแบบหน้าเหมือนซาลาเปาไส้หมูด้วยวะแกเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel จีนจัดนะคะ กลับมาพร้อมเทศกาลคริสต์มาสนะคะ หรือว่าภาษาจีนเขาเรียกว่า圣诞节นั่นเอง วันนี้ชมก็เลยมีโปรเจกต์พิเศษน่ารักน่ารักกับทุกคนเนาะ คือเมื่อวันก่อนเนี่ยชมได้โพสต์ Q&A ใน IG Story แต่ว่า Q&A เนี่ยชมจะตอบได้แค่เคยกับไม่เคยเท่านั้น อยากจะมาคุยกับทุกคนในช่วงวันคริสต์มาสนี้แหละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พี่ชมเคยจีบหนุ่มจีนไหมคะ
เคยจีบหนุ่มจีนไหมหรอ เคยมีแต่ไป LL ได้ปะ
อุ้ย
ไม่เคยจีบ ไม่เคยจีบเลย เขินอะด้วยความที่เราเป็นแบบเด็กผู้หญิงเรียบร้อย เติบโตมาในสังคมไทย <laughs> แต่เคยมี คือเขาก็มาคุยกับเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบคิดยังไงกับเรา ก็ LL ไปแบบกินข้าวปะละอะไรเงี้ย
พี่ชมเคยไปประเทศไหนมาบ้างอ่ะ
จริงพี่ชมออกไปแต่โซนเอเชียหมดเลย คือพี่ชมเคยไปแค่ลาว เวียดนามค่ะ แล้วก็จีน แค่3ประเทศนี้เลย คิดว่าในอนาคตก็อยากจะไปโซนยุโรปบ้าง หรือกลับไปจีนในเมืองอื่นๆอีกอะไรเงี้ย
เคยคิดอยากย้ายไปใช้ชีวิตที่จีนเลยไหมครับ
เคยค่ะ เคยตลอดเวลาจนกระทั่งตอนนี้ยังคิดอยู่เลยนะ ตอนที่เราอยู่จีนนะเรารู้สึกว่าเราพิเศษจังเลย แบบว่าที่นี่คือที่ของเรา
โอ้ โคตรอร่อย
ด้วยความที่คนมัน nice กับเรามากๆ เราได้ฝึกใช้ภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษทุกวันอะไรเงี้ย แล้วเรามีเพื่อนสนิทอยู่ที่นู่น หลายๆคนที่เรารู้จัก เราชอบประเทศนี้มากๆ แต่ก่อนอะชมมาเคยอยากไปอยู่พวกแบบอเมริกาหรือสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ย แบบโอ๊ยใฝ่ฝันมาก แต่ว่าพอเติบโตมาก็คือเงินแหละ
今年打算去哪里อ่า
新年打算去哪里对不对ตอนนี้นะคะก็คือไม่มี plan ไปไหนเลย แบบไม่มีจริงๆ เพราะว่าปีใหม่มันคนเยอะอะแก แล้วฉันก็ไม่รู้ฉันจะไปไหนดี ตอนนี้คือ什么都没有
เคยคิดอยากเลิกเรียนภาษาจีนไหม
เคยคิดอยากเลิกเรียนไหม ไม่เคยนะคะ แต่ว่าเคยเป็นตอนช่วงม.ปลายเรียนหนักมากๆอะไรเงี้ย ตอนนั้นชมคือทิ้งเลย ไม่ใช่ให้คิดหรอกคือทิ้งเลย <laughs> แบบว่าไม่เอาแล้ว แต่ว่าพอได้กลับมาเรียนตอนที่แบบเรียนจบแล้วก็ทำงาน ก็ไม่เคยอยากเลิกเรียนเลย เพราะรู้สึกว่าภาษามันน่าสนใจ แล้วก็ทุกวันที่เราไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นน่ะ มันมีอะไรให้เราเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลา เวลาดูซีรีส์อย่างเงี้ย เราก็จะเจอสำนวนเจอศัพท์ใหม่ตลอดเวลา ไม่เคยอยากเลิกเรียนเลย คืออยากรู้อยากเก่งกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆตลอด อุ๊ยสวยมงลง
สุดปัง เคยไปที่หนานจริงมาไหมคะ
หนานจริงไม่เคยค่ะ还没有去过
เคยรู้สึกว่าเรียนที่จีนมันยากจนไม่อยากเรียนแล้วไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ทุกวันคือ challenge มากๆ ตอนที่ชมอยู่ที่จีนนะไม่เคยคิดว่ามันอะไรที่มันยากเกินไปกว่าความสามารถเลย ฉันมาแล้วอ่ะแก ฉันมาอยู่ที่นี่แล้วฉันท้อไม่ได้แล้วฉันเก็บเงินมา มีบ้างที่เรียนไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เราก็พยายามแบบทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าใจอะทบทวนกับตัวเองอ่านเพิ่มเติมอะไรเงี้ยไม่เคยท้อเลยสู้ตาย
ต่อไปเคยไปเกาหลีไหมคะเป็นสาวแบบ Korean Harajuku
ไม่เคยแต่อยากไปมากอยากไปมากเขาบอกว่าผับเกาหลีแซ่บ
จริงไหม
แต่ประเทศที่ชมอยากไปมากที่สุดตอนนี้คือญี่ปุ่นเพราะว่าเราชอบแบบชอบอาหารชอบเสื้อผ้าชอบ culture ของเขาอะไรอย่างเงี้ยบ้านเมืองมันน่ารักอะอยากกินโอมากาเสะอยากกินซูชิอยากกินปลาดิบ
เคยโดนขอ WeChat ไหมคะ
เคยนะแต่ไม่เคยโดนแบบเดินมาตรงๆแล้วก็ขอ WeChat เคยมีแต่แบบเนียนๆเป็นเพื่อนกันหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนบางคนก็จะมาเนียนๆขอแบบ ค่าวันนี้เดี๋ยวแบบเคลียร์กันใน WeChat ละกันเนาะแล้วก็ add WeChat กันเอ้างงมากคือเคลียร์กันตอนนี้ไม่ได้หรอ
พี่ชมตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้พี่ชมทำงานเกี่ยวกับวิดีโอ content creator ก็คือเป็นครีเอทีฟให้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ทำยูทูบเบอร์นี่แหละแล้วก็มีสอนพิเศษภาษาจีนบ้างนิดหน่อย
เจียเจีย你失恋过吗
เจียเจียนี่失恋过吗มีนะอกหักเป็นเรื่องธรรมดากับผู้หญิงอย่างเราๆมากเอาอกหักครั้งไหนเดียอกหักครั้งแรกดีกว่าแอบชอบเพื่อนสนิทตอนป.6 แล้วคือเพื่อนก็เหมือนจะทำท่าจะมีใจให้เราอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเพื่อนก็ไปชอบอีกคนนึงเอา
เคยชอบผู้หญิงไหมคะ
เคยชอบผู้หญิงไหมหรอเคย แซ่บมากตอนมัธยมอะค่ะคือชมอะเรียนสตรีล้วนใช่ปะแล้วด้วยความที่มันสตรีล้วนมันก็จะมีแบบทอมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามันด้วยสังคมที่มันจำกัดที่มันมีอยู่แค่เนี้ยเราก็เลยแบบแอบปลื้มรุ่นพี่คนนึงที่เขาเป็นทอมแต่ก็ไม่เคยคบกับผู้หญิงมาก่อนแอบกรีดๆอะไรอย่างเงี้ยตอนม.3 นานมากแล้ว
พี่เคยไม่มีเงินไหมคะ <laughs>
ตอนนี้พี่ก็ไม่มีเงิน <laughs> เคยพี่ไม่มีเงินบ่อยนะทุกคน <laughs> เวลาที่ไม่มีเงินเราก็ต้องแบบรัดเข็มขัดทุกอย่างไม่ออกจากบ้านไม่ทำอะไรเลย <laughs> ก็คือหางานอย่างเดียวรับฟรีแลนซ์พยายามทำงานให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะหาเงินมาได้ตอนอยู่จีนตอนช่วงไม่มีเงินก็คือไปหาพาร์ทไทม์ทำอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบกัดฟันสู้ชีวิตที่สุด
พี่ชมตอนอยู่ที่จีนเคยฝันเป็นภาษาจีนไหมคะ
เคยค่ะเคยฝันว่าทะเลาะกับเพื่อนเป็นภาษาจีนทะเลาะกับเพื่อนคนจีน <laughs> ตลกมาก
เคยขึ้นรถไฟของไทยไหมฮะ
เคยค่ะชมเคยขึ้นจากตรังไปสุราษฎร์ใช้เวลาทั้งหมด3ชั่วโมงตราตรึงในหัวใจมากว่าฉันไม่เคยนั่งรถไฟนานขนาดนี้ อุ้ยแต่ชอบมากเลยรถไฟไทยอ่ะชมชอบเวลาที่แบบเวลาเราผ่านหนึ่ง station ใช่ปะมันก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายของอะไรเงี้ยแล้วขายแบบไวมากซึ่งฉัน enjoy มากจ้ะกับการซื้อของบนรถไฟคือแบบป้าคะไก่ทอดมาจ้ะป้าคะไอติมมาค่ะคือซื้อทุกสถานีสนุกมากเป็นไฮไลท์ของการนั่งรถไฟไทย
พี่เคยโดนผู้ชายจีนเทไหมคะ
โดนผู้ชายจีนเทไหมหรออ๋อไม่เคยนี
ของเราสว่ย
เคยมีแต่แบบคุยแล้วหายอันนี้คือโดนเรียกเทป่าวะ เรานัดเจอกันรอบนึงแต่เราก็ไม่ได้แบบสานสัมพันธ์กันต่อแต่อาจจะโดนเทมั้งฉันไม่รู้ตัวหรอว่าโดนเท
พี่ชมเคยทำกับข้าวให้เพื่อนกินไหม
เคยตอนอยู่จีนทำบ่อยเพราะว่ามั่นใจว่าอร่อยเพราะว่าอะไรจ๊ะมีโลโบจ้า เพื่อนชมฉันไว้ว่าฉันทำกะเพราอร่อยมากแล้วก็ทำต้มยำอร่อยมากกูจะบอกว่ากูมีโลโบไง
ของดีเมืองไทยพี่ชมมีแผนไปเรียนที่จีนอีกไหมคะ
มีค่ะปีหน้ามีจริงๆแอบอยากต่อโทที่จีนด้วยนะตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาของการเขาเรียกว่าอะไรแสวงหาเงิน <laughs> เก็บเงินเก็บประสบการณ์การทำงานก็คิดว่าถ้าไปต่อโทเนี่ยอยากทำงานด้วย
พี่ชมเคยเดินไปขอ WeChat หนุ่มจีนที่หล่อๆไหมคะ
ไม่เคยเลย เขินนะแกฉันไม่เคยกล้าขอแต่เคยได้ยินมาว่าการขอ WeChat ที่นู่นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากที่ผู้หญิงจะขอผู้ชายแต่ฉันไม่เคยทำ
เวลารู้สึกเฟลกับคำพูดของคนอื่นทำยังไงให้หายคะ
เฟลกับคำพูดของคนอื่นเหรอคะก็คือ ช่างแม่ง <laughs> พี่เคยเจอคอมเมนต์ใน YouTube ที่แบบแรงมากๆอันที่จะยกตัวอย่างเนี่ยไม่ค่อยแรงคือเขาบอกพี่ว่าพี่อะหน้าเหมือนซาลาเปาไส้หมูเลย พี่ก็ตกใจว่าทำไมอะทำไมต้องว่าเราแบบหน้าเหมือนซาลาเปาไส้หมูด้วยวะแกเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพี่ก็มานั่งแบบนั่งอยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งเว้ยว่าโกรธไปแล้วไงวะในเมื่อทุกคนน่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดออกมามันก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งของคนคนหนึ่งซึ่งพี่ก็แบบอิกนอแล้วพี่ก็ตอบเขากลับไปว่าอ่ะแต่ก็เป็นไส้หมูที่แซ่บนะจ๊ะ <laughs> ก็คือทางออกของเรื่องที่เราแบบโดนคำพูดแรงๆจากคนอื่นอย่าไปสนใจในเมื่อเราไม่สามารถห้ามให้เขาพูดสิ่งไม่ดีกับเราได้เราก็แค่ช่างเขาอยากพูดอะไรพูด
เคยแอบชอบเพื่อนไหมคะ
เคยแอบชอบเพื่อนอุ๊ยมี2ครั้งที่แอบชอบเพื่อนมีครั้งหนึ่งคือตอนป.6 ที่แอบชอบเพื่อนสนิทชอบมากแล้วเพื่อนไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าด้วยแล้วก็มีตอนที่ทำงานตอนทำงานปีแรกก็แอบชอบเพื่อนร่วมงาน <laughs> แต่ฉันน่ะเป็นคนที่แบบปากแข็งอะแกเป็นคนที่แบบถ้าชอบใครอะจะไม่เคยบอกว่าชอบเลยอะคือแบบไม่ฉันไม่พูดฉันกลัวแบบสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ตอนนี้คือดูแล้วนะ
อ้าว
คนที่ดูเยอะ เคยเหนื่อยหรือว่าท้อกับอะไรมากๆไหมคะ
เคยค่ะเคยทุกครั้งที่มันเหนื่อยมันท้อเนี่ยชมก็จะอยู่กับตัวเองแล้วก็นั่งคิดว่าเราเหนื่อยเราท้อไปเพื่ออะไรในเมื่อแบบถ้าเราเหนื่อยเราท้อมันไม่ได้ทำให้สิ่งที่เราทำอยู่มันดีขึ้นแต่ก็มีช่วงที่แบบเหนื่อยท้อแล้วก็พักแป๊บหนึ่งนะชมว่าการพักคือสิ่งที่ดีมากเวลาเรารู้สึกแบบเนี้ยมันทำให้เราชาร์จพลังแล้วก็คิดอะไรหลายๆอย่าง
ข้อสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายแล้วเหรอเร็วมากเลยอ่ะ14 นาทีเอง
สุดท้ายนี้นะคะพี่ชมมีแฟนหรือยังคะ
พี่ชมมีแฟนหรือยังเหรอคะ <laughs> ยั ไม่มีค่ะ หลายๆคนชอบคิดว่าชมมีแฟนแล้ว จริงๆอะชมไม่มีแฟนนะทุกคน คือไม่ได้มาลัยไทยรัฐมาหาคู่นะ <laughs> แต่อยากแชร์มุมมองความรักให้ฟังเฉยๆว่า การที่เราแบบจะมีแฟนหรือว่าการที่เราจะรู้สึกดีกับใครสักคนเนี่ย คนคนนั้นต้องรักเราจริงๆ หรือว่า support เราที่เราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะ คลิปเคยหรือไม่เคยในสิ้นปีวะ <laughs> สิ้นปีนี้นะคะ ที่อยากมาคุยกับทุกคนกัน ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามจีนจัดมาน่าจะประมาณเกือบ2 ปีได้แล้วมั้งเนาะเกือบ2 ปีแล้วขอบคุณมากๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีแฟนคลับหรือคนอื่นที่เจอกันข้างนอกแล้วก็ขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยชมดีใจมากเลยนะ ขอบคุณมากๆทุกคนคือเป็นกำลังใจให้ชมทำ channel ต่อ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักคนชอบเราเยอะขนาดนี้ ก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ แล้วก็ รักนะทุกคน <laughs> เขินจัง <laughs> วันนี้ไปแล้วมีความสุขมากๆในวันปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas นะคะ圣诞节快乐ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย